สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ลูกค้า Mitsubishi Triton นะครับตัวใหม่นะครับวันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับ เลือกเป็นเกจวัดรุ่น TS Racing Max นะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับของแบรนด์ TT Auto Speed นะครับตัวเกจคมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่น TS Racing Max นะครับเดี๋ยวมาดูว่าทำอะไรได้บ้างในรถ Mitsubishi All New คันนี้นะครับ นี่นะครับตัวเกจนะครับก็จะสวยงามนะครับ คมชัดแบบนี้เลย ติดตั้งใน Mitsubishi นะครับ All New นะครับตัวนี้ นะครับตัววัดลงวัดรอบนะครับ ก็จะขึ้นนะครับขึ้นให้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็คือตัวเกจ smooth ไม่ delay นะครับแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มหรือ touch screen นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนแบบกราฟิกให้โดยไม่ต้องกดปุ่มปุ่มจะอยู่ด้านบนนั้น 3 ปุ่มนะครับ touch screen ได้เลย นี่นะครับ หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2025 เลยนะครับสำหรับตัว TS Racing Max ตัวนี้นะครับ ก็รับประกันการใช้งานให้ 3 ปีเต็มนะครับ หน้าจอเป็นขนาดนี้เลยนะครับ เปลี่ยนกราฟิกได้หลากหลายหน้านะครับ นี่นะครับ มีหน้ารวมให้แบบนี้นะครับ บอกทิศด้วยนะครับ มีไฟนะครับ ให้แสดงสถานะตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ การเข้าเมนูนะครับ คือการกดปุ่มกลางแช่ไว้นะครับ จะได้เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เมนูการสแกนโค้ดนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เมนูเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปเซตค่าต่างๆ ได้นะครับ ส่วนเมนูสแกนโค้ดก็จะสามารถสแกนและล้างโค้ดอ่านโค้ดได้ด้วยนะครับ ตัวเกจใช้งานไหลลื่นนะครับ smooth ไม่ delay นะครับเดี๋ยว touch screen ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูวัดรอบนะครับว่า ใช้งาน smooth แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้ารวมกันนะครับ มาดูหน้ารวมเดี๋ยวดูวัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ RPM เกจว่า smooth นะครับ ไหลลื่นนะครับ ไม่กระตุกนะครับ เนี่ยไปกับตัวรถเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีการรับประกันให้ 3 ปีเต็มด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อหรือมาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ ก็แวะมาได้เลยนะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีเลยนะครับ แบบนี้เลยสวยๆหล่อๆนะครับ ใน Mitsubishi All New นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ สวัสดีครับ